พอเห็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่คลอดออกมาแล้ว ผมอยากชวนแฟนๆเชลซีมาคุยกันครับว่าแนวโน้มของทีมเราในซีซั่นใหม่ควรจะโฟกัสที่รายการไหน และซูเปอร์แฟรงค์แฟรงค์ลัมพาร์ดควรจะมองสูงไปถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้วหรือยัง แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมอัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ คลิปในวันนี้ผมขอมินิพรีวิวสั้นๆนะครับ แล้วก็ตรงประเด็นกันก่อนเลย ไว้รอตลาดซื้อขายผู้เล่นปิดตัว มาดูกันว่าเชลซีจะได้นักเตะเสริมทัพครบตามที่ต้องการหรือเปล่า แล้วค่อยมาจัดเต็มกันอีกทีนะครับ สำหรับซีซั่น 2020 ถึง 2021 จะเป็นโปรแกรมใหม่ครับที่อัดแน่นและมากขึ้นกว่าทุกปี เพราะทาง FA ของอังกฤษจะมีการปรับรูปแบบโปรแกรมการแข่งขันให้สั้นกว่าปกติ 5-6 สัปดาห์ เพื่อให้บอลลีกจบทันศึกฟุตบอลยูโร 2020 ที่เลื่อนจากปีนี้ไปแข่งกันเดือนมิถุนายนปีหน้า โดยเชลซีจะเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกด้วยการไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ 14 กันยายนนี้ และจะลงเล่นนัดสุดท้ายของฤดูกาลในการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันที่ 23 พฤษภาคมปีหน้า แล้วถ้าเกิดทีมโชว์ฟอร์มเทพด้วยการทะลุเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ เราจะลงเล่นนัดสุดท้ายของซีซั่นเนี่ยในวันที่ 29 พฤษภาคมเลยนะครับ ทีนี้ก่อนจะพิจารณาว่าแฟรงค์แลมพาร์ดและบอร์ดบริหาร ควรจะวางเป้าหมายที่เป็นไปได้ไว้แบบไหน ให้กับทีมเชลซีของเรา เราลองมาดูโปรแกรมกันก่อนนะครับ ว่าถ้าเราอยากให้ลุ้นแชมป์ทุกรายการเนี่ย เราจะต้องเล่นกี่แมตช์ในช่วงเวลาแค่ 257 วัน นับจากวันเปิดซีซั่นจนถึงวันปิดซีซั่น โดยเชลซีต้องลงเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 38 เกม FA คัพ 6 เกม คาราบาวคัพ 5 เกม และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 10 เกม รวมแล้วเนี่ยต้องลงเล่นมากประมาณเกือบๆ 59 นัด หรือเฉลี่ยแล้วต้องลงเล่นทุกๆ 4 วัน นี่ยังไม่นับรวมช่วง Boxing Day และปลายซีซั่นที่ต้องเล่นแบบวันเว้นวันนะครับ แล้วไหนจะมีโปรแกรมทีมชาติอย่างยูฟ่าเนชั่นลีกเข้ามาแทรกเป็นตัวดึงเวลาเข้าไปอีก แปลว่าตัวเลขเฉลี่ยการลงเล่นเนี่ยอาจจะน้อยกว่า 4 วันอีกนะครับ ฉะนั้นแฟนสิงห์บลูคนไหนเนี่ยหวังว่าทีมจะเข้ารอบลึกในทุกรายการ ก็คงต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับว่าขนาดทีมและคุณภาพผู้เล่นหมุนเวียนของเราเนี่ยยังไม่เพียงพอจะทำแบบนั้นได้นะครับคำถามก็คือแล้วเชลซีควรจะโฟกัสที่จุดไหนดี ถ้าดูข่าวการควานหานักเตะเข้ามาเสริมทัพอย่างหนักของทีมเรา และการการันตีซื้องบผู้เล่นระดับทะลุ 200 ล้านปอนด์จากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช ก็น่าจะพอบอกได้ครับว่าทิศทางของเชลซีเนี่ยคือการกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ และก็เป็นเบอร์ต้นๆของทวีปยุโรปให้ได้ คือถ้าผมเดาใจแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ผิด ผมคิดว่าเป้าหมายหลักของเชลซีในซีซั่นหน้าเนี่ยก็คือเร่งทำแต้มลดช่องว่างของทีมเรากับทีมแชมป์ลีก ซึ่งตอนนี้ห่างกันตั้ง 33 แต้ม ซึ่งมองว่ามันเยอะเกินไปนะครับ โดยเชลซีเนี่ยน่าจะเล็งไปที่การทำแต้มให้ได้ถึงหลัก 80 คะแนนก่อน แล้วค่อยมาดูกันอีกทีว่าทีมอื่นๆเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าทำผลงานเกินเป้าชนิดเก็บแต้มได้ถึงหลัก 80 ไปปลายๆผมคิดว่าเรามีโอกาสลุ้นแชมป์เต็มตัวได้เลยนะครับผมเชื่อว่าทีมเต็งอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยปีหน้าคงไม่สามารถรักษาความฟิตและก็ยืนระยะกวาดแต้มทะลุ 90 คะแนนได้แบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่การที่เชลซีจะทำแต้มได้ขนาดนั้นเนี่ยเราต้องชนะคู่แข่งให้ได้เพิ่มเติมจากซีซั่นล่าสุดเนี่ยอีก 6-7 เกมเลยโดยซีซั่นที่ผ่านมาเราแพ้ถึง 12 เกมและมีถึง 4 เกมที่เราแพ้สบายทั้งไปและกลับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเวสต์แฮมและบอร์นมัธ ซึ่งในปีนี้เราไม่สามารถแพ้เยอะได้ถึง 8 เกมลักษณะแบบนี้ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะการเจอทีมอย่างเวสต์แฮมและบอร์นมัธเนี่ยต้อง 3 แต้มอย่างน้อย 3 เกมและเราต้องพอที่จะมีแต้มจากทีมในกลุ่ม top 6 ให้ได้มากกว่านี้นะครับซึ่งในช่วง 10 นัดแรกของซีซั่นใหม่เราจะได้เห็นศักยภาพทีมกันแบบเต็มๆแน่นอนครับเพราะมีทั้งโปรแกรมที่เจอกับลิเวอร์พูลเยือนแมนยูเย้าสเปอร์โดยเฉพาะเกมที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือการเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าตั้งแต่นัดที่ 2 ของฤดูกาลซึ่งนัดนี้เนี่ยเล่นกันประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ 5 ตุลาคม ดังนั้นเนี่ยผลการแข่งขันในเกมนัดนั้นนะครับจะบอกว่าเราเนี่ยสู้กับลิเวอร์พูลได้ระดับไหนยังอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ทีมเนี่ยรีบทุ่มเงินซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพแบบด่วนๆก่อนตลาดจะปิด และดีไม่ดีครับนัดนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนบอกทิศทางของทีมเราในซีซั่นหน้าได้เลยนะครับส่วนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่เราต้องสนใจเป็นพิเศษก็คือช่วง Boxing Day และช่วงท้ายซีซั่นนะครับเพราะหลายทีมมักจะตกม้าตายกันในช่วงนี้เลยครับโดยเชลซีนี่มีงานหนักพอสมควรตอนช่วงปลายปีเพราะต้องลงเล่นในวันที่ 26 ธันวาคมหรือว่า Boxing Day ด้วยการไปเยือนอาร์เซนอลนะครับจากนั้นอีก 2 วันจะเล่นนัดเหย้าเจอกับแอสตันวิลล่า ก่อนที่จะเริ่มต้นปี 2021 ด้วยการเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โปรแกรมช่วงนี้ถ้าซูเปอร์แฟรงค์วางแผนแบบไม่ดีนะครับมีโอกาสที่จะแพ้ 3 เกมรวดซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับแล้วจุดพีคจริงๆของเราเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูกาลเพราะเราต้องลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาห่างกันแค่ 1 สัปดาห์ถือเป็น 7 วันอันตรายที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้ายังอยากยืนระยะเก็บคะแนนให้แตะหลัก 80 แต้มในลีกส่วนบอลถ้วยอย่างพวกคาราบาวคัพหรือ FA ครับผมเชื่อว่าซูเปอร์แฟรงค์เนี่ยน่าจะแทบทิ้งเลยนะครับโดยเน้นส่งดาวรุ่งกับพวกตัวสำรองเป็นหลัก ยิ่งการที่ FA ครับประกาศลดเงินรางวัลในปีหน้าลงครึ่งหนึ่งเลยทำให้ความน่าสนใจของรายการนี้ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับคือผมเข้าใจเลยครับว่ามันเป็นฟุตบอลถ้วยรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแต่ถ้าได้แชมป์ก็น่าภูมิใจอย่างแน่นอนแต่ถ้าต้องแบ่งขุมกำลังหลักไปเล่นในรายการนี้อีก 6 นัดเพื่อลุ้นแชมป์ผมคิดว่าเชลซีเนี่ยควรจะเก็บตัวหลักไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนครับส่วนคาราบาวครับแฟนบอลอังกฤษบางส่วนเนี่ยเรียกร้องให้ยกเลิกรายการนี้ไปเลยแต่ทาง EFL หรือว่าองค์กรของลีกระดับล่างเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ต้องจัดนะครับเพื่อช่วยด้านการเงินให้กับสโมสรทีมเล็กๆนอกจากพรีเมียร์ลีกให้พอมีรายได้อยู่บ้างสำหรับฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ปีหน้าคงต้องใช้ฟอร์แมตเตะนัดเดียวจบตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป ถ้าต้องเลือกจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเชลซีไม่ต้องโฟกัสถ้วยนี้เลยนะครับพูดกันแบบว่าแฟนเชลซีหลายคนอาจจะไม่พอใจว่าทำไมเราไม่ทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ยุโรปด้วยพูดแบบนี้ไม่รักทีมแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมมองเหตุผลหลักๆ2ข้อคือที่คิดว่าเชลซีไม่ควรโฟกัสในการเข้ารอบลึกๆของทัวร์ยุโรปขนาดนั้นนะครับข้อแรกคือคุณภาพนักเตะและขนาดทีมของเราเนี่ยยังไม่เพียงพอกับการหมุนเวียนนักเตะชุดใหญ่ลงเล่นได้ทุกเกมตลอดซีซั่นเพราะอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นคลิปนะครับว่าทีมเราอาจจะต้องลงเล่นเฉลี่ยทุก4วันหรือน้อยกว่านั้นนะครับซึ่งสภาพนักเตะของเราเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนถ้าต้องเซฟผู้เล่นเพื่อเป้าหมายหลักของทีมผมคิดว่าเราต้องเซฟชุดที่ดีที่สุดครับในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกทั้ง38เกมส่วนข้อที่2เนี่ยผมว่าสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสจะเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ครับเบื้องต้นในยูฟ่าเนี่ยออกมาประกาศแล้วครับว่าในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปหากสถานการณ์การระบาดเกิดลุกลามขึ้นมาจนรัฐบาลของประเทศไหนเนี่ยสั่งปิดการเดินทางเข้าออกไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ทีมในประเทศนั้นจะถูกปรับแพ้ทันทีและหนักที่สุดก็คือปรับให้ตกรอบทันทีลองนึกภาพดูนะครับสมมติว่าทีมเราเนี่ยเอาผู้เล่นตัวจริงลงลุยในฟุตบอลยุโรปทุกนัดจนถึงรอบลึกๆจู่ๆมันเกิดระบาดระลอกใหม่ขึ้นมาครับต้องปิดกรุงลอนดอนกลายเป็นเชลซีครับโดนปรับตกรอบมันจะเป็นสถานการณ์ที่โคตรน่าปวดหัวและน่าเสียดายขนาดไหนนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยอังกฤษเพิ่งออกมาตรการว่าใครเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงก็ต้องกักตัว14วันแปลว่าถ้าเราต้องไปเยือนประเทศในกลุ่มเสี่ยงหรือแม้กระทั่งประเทศอื่นที่มาเยือนอังกฤษแล้วเนี่ยพอมีนักเตะกลับประเทศตัวเองก็ไม่สามารถลงแข่งในลีกได้เพราะโดนกักตัว14วันผมว่าเชลซีและสโมสรทั่วยุโรปก็คงไม่โอเคกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับต้องมาดูกันว่ายูฟ่าจะมีมาตรการอะไรออกมารองรับกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างซึ่งณวินาทีนี้ยังไม่มีนะครับและมันคือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ฉะนั้นเราก็ควรโฟกัสในการทำแต้มในพรีเมียร์ลีกให้ได้มากที่สุดไว้ก่อนน่าจะเป็นเป้าหมาย realistic ที่เป็นจริงที่สุดสอดคล้องกับสถานการณ์ของทีมเราในตอนนี้นะครับและนั่นก็คือความเห็นของผมนะครับกับเป้าหมายของทีมเราในซีซั่นหน้าแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเชลซีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือยังและควรโฟกัสฟุตบอลรายการไหนกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยสุดท้ายถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับก็กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้อยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ